สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปเคล็ดลับเบเกอรี่กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำนู่นทำนี่กันไปนะ วันนี้นะคะเรากลับมาพูดถึงเบเกอรี่กันอีกรอบนึง เพราะว่าวันนี้นะคะพิมมีเรื่องที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราทำขนมมาเราส่งไปรษณีย์ใช่ไหมคะ มันเป็นแบบยุคโควิดเอยแล้วก็ยุคเทคโนโลยีด้วยเนาะ เราทำขนมขายเนี่ย นอกจากตลาดที่แบบว่าอยู่ที่บ้านแล้วเนาะ เราก็ยังสามารถทำขนมส่งไปรษณีย์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้พิมก็มีวิธีแนะนำแล้วก็มี วิธีการแพ็คขนมนะคะ ส่งไปรษณีย์ด้วยใช้เครื่องซีลนะคะ มาบอกนะ จะมาบอกวิธีการแล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันค่ะ ค่ะ การที่เราจะแพ็คขนมส่งไปรษณีย์นะคะ นอกจากว่าเราจะต้องแพ็คแบบว่ากันกระแทกสุดชีวิตนะ ไม่ให้ขนมเราขยับได้ เพื่อป้องกันการโยนกล่องพัสดุหรือว่า ระหว่างการขนส่งเนาะ มีการกระแทกกันซ้อนลัง ซ้อนกล่องอะไรต่างๆเนี่ย นอกจากเรื่องที่เราจะต้องแพ็คขนมแบบแน่นหนาเหมือนต้องไปผ่านสงครามแล้วเนี่ย เรายังต้องมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือเราควรจะแบบว่าแพ็คขนมให้กันมดกันแมลงต่างๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราขนส่งส่งไปแล้วใช่ไหมคะ บางทีเขาไปเก็บไว้ในคลังสินค้า บางครั้งเขาก็วางวางรวมๆกันเนี่ย อาจจะมีแบบว่ามดมีแมลงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในกล่องเราได้ แต่ทีนี้บางทีมันก็อาจจะเข้าไปในถุงขนมหรือว่าแพ็กเกจขนมของเราที่อยู่ในกล่องนั้นได้นะคะ ทีนี้พิมก็เลยมีวิธีแนะนำนะคะที่พิมพ์ใช้นะแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือการซีลขนมก่อนที่เราจะแบบแพ็คแพ็คลงกล่องนะคะ อันนี้มันก็เอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะ นอกจากที่พิมพ์ทำเนี่ย บางครั้งก็อาจจะเอาไปแพ็คคุกกี้แยกชิ้นก็ได้นะคะ ทีนี้ที่พิมพ์จะแนะนำเครื่องก็คือเครื่องซีลนะคะ แบบนี้มันไม่แพงนะ แล้วก็มันอยู่ที่ว่าเราต้องจับจับจังหวะมันให้ได้เนาะ เดี๋ยวพิมพ์จะสอนละกันอันนี้คือเครื่องซีลที่พิมพ์ใช้นะคะ เครื่องมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีก้านอันนี้กดลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้มันก็มีปุ่มให้เราหนึ่งปุ่ม ก็คือปุ่มปรับระดับความร้อน ทีนี้วิธีใช้นะคะ เราใช้กับอะไร เราใช้กับถุงซีล ทีนี้ถ้าซื้อถ้าเราซื้อถุงซีลเนี่ย มันจะมีราคาสักหน่อย สำหรับพิมพ์นะ พิมพ์ใช้วิธีนี้ใครเอาไปใช้ได้นะคะ ก็คือ เราใช้ถุงร้อนค่ะถุงร้อนธรรมดาเหมือนเหมือนถุงแกงอะแต่มันเป็นถุงร้อนนะคะ ถุงแกงเขาเรียกอะไร ถุงแกงมันจะมีถุงเย็นถุงร้อนเนาะ อันนี้เราซื้อแบบถุงร้อนนะคะ มันก็จะเป็นอ่ะ อย่างอันนี้นะคะ มันมีหลายยี่ห้อนะ มันไม่จำเป็นต้องซื้อยี่ห้อนี้นะคะ มันจะเขียนว่าถุงร้อนใส พี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองคุณภาพทนความร้อนสูง ปลอดภัยใช้บรรจุอาหารนะคะ ก็ลองไปดูเนาะ ซื้อถุงร้อน ทีนี้ขนาด ขนาดนะคะ เราก็เลือกเอาขนาดที่เราพอดีที่จะเราจะใส่ อ่า ของเนาะ มันก็จะมีถุงร้อนใส ถุงร้อนขุ่นนะ เราก็ลองไปเลือกดูนะคะ ทีนี้วิธีการสมมุติว่าพิมพ์เนี่ย จะแพ็คขนมนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิป อ่า ทอฟฟี่เค้กของพิมพ์นะคะ จะเห็นว่าพิมพ์แพ็คยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวพิมพ์มาจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะคะ หรือว่าใครอยากดูคลิปนะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนเนาะ แล้วก็ลองคลิกไปดูนะคะ สมมุติว่าพิมพ์เอาขนมใส่ถาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่พิมพ์จะปิดฝานะ พิมพ์ก็จะใส่ถุงร้อนก่อนนะคะ อ่า แล้วเอาขนมเอาถาดใส่ถุงร้อนเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะซีล ทีนี้วิธีการซีลนะคะ เราก็เสียบปลั๊ก พอเราเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย ไฟมันจะยังไม่ติดนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะหมุนความร้อนไปที่ไหนนะคะ ให้เราลอง test กับถุงที่เรามีก่อนนะคะ อย่างถ้าเป็นพวกถุงซีลอย่างเงี้ยที่เราซื้อสำเร็จอะ ความหนาเขาจะหนากว่านี้เยอะ แต่ทีนี้เราใช้ถุงร้อนธรรมดามันก็บางกว่า เราก็ต้องใช้ความร้อนลดลงมา ให้เรา test ก่อน สมมุติว่าอันเนี้ยคือพิมพ์เคยลอง test แล้วเนาะ ของพิมพ์มาใช้ประมาณสามนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะใช้เราก็ test ก่อนนะคะว่าความร้อนของถุงเราประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าพิมพ์ประมาณสาม ความร้อนที่พิมพ์ใช้สาม พอพิมพ์เอาเจ้าถุงเนี้ยไปวาง ไปวางแล้วก็จับให้มันแบบเรียบดีๆนะ แล้วเราก็กดลง พอเรากดลงเนี่ยไฟจะติด พอไฟติดเนี่ยพิมพ์จะนับประมาณ สี่ถึงห้า วินะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทำให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟมันติดครั้งเดียวแล้วมันก็ดับนะคะ ปกติ แล้วเราก็เอาออก นี่นะคะ มันก็จะซีลเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ นี่นะ มันก็จะแบบแน่นหนาเลยนะคะ แล้วก็รอยซีลของเขาเนี่ย มันก็จะแบบว่าเรียบนะคะ เป็นแผ่น อ่า เป็นแท่งบาร์อย่างนี้เลยนะ มันก็จะสวยเลยนะคะ นี่นะ อ่า หรือถ้าใครอยากมีสองเส้นสวยๆก็ทำลายได้นะคะ นี่นะคะ อย่างอันเนี้ยของพิมพ์ test แล้วก็คือความร้อนสามนับประมาณเลขห้าก็คือนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เอาออกแค่นี้เลย แต่ทีนี้เวลาที่เราใช้งานติดต่อกันนานๆนะคะ แบบว่าเราอาจจะแบบแพ็คขนมเยอะๆเนาะ สมมติออเดอร์เยอะมากเลย แล้วทีนี้เราก็บรรจุบรรจุเรียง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 ไว้เนาะ ทีนี้แล้วเราจะมาซีลทีเดียวพร้อมกันเนี่ย เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้พิมพ์แนะนำเนาะ ก็คือว่า เวลาเราซีลถุงแรกเนี่ยเรานับห้าก็จริง สมมุติเราซีลไปเลย สิบยี่สิบ ถุงก็นับห้า แต่ว่าพอเราใช้เครื่องต่อเนื่องนานๆเนี่ย เครื่องเขาอะตรงนี้มันก็จะร้อนเร็ว นึกออกไหมคะ คือมันร้อนอยู่แล้วอะ เราก็อาจจะไม่ต้องอ่า ออเดอร์หลังๆอะ ขนมแพ็คหลังๆอะ เราอาจจะไม่ต้องนับถึงห้า เราก็อาจจะนับแค่สี่อะไรเงี้ย เราก็ลดเวลาลงนะคะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนมากอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้งานต่อเนื่องนะคะ หรือถ้างั้นเราก็อาจจะพักเครื่องสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ใช้งานต่อนะคะ พิมพ์ใช้มานานมากแล้วนะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อ่ะ นอกจากที่เราจะแพ็คขนมแบบนี้นะ บางคนอ่ะอาจจะไปซื้อซองคุกกี้เล็กๆอะค่ะ อ่ะ พอดีชิ้นของคุกกี้อย่างเงี้ย เป็นลายการ์ตูนลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาอันเนี้ยซีลได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็ซีล ทีนี้ เวลาใช้อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ เสียบเครื่องปุ๊บอะไฟก็จะยังไม่ติดนะคะ ไฟจะติดต่อเมื่อเรากด เดี๋ยวพิมพ์ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไฟจะติดตอนที่เรากด แล้วเขาก็จะดับไป เรา เราไม่ต้องสนใจ คือมันจะติดแค่ครั้งเดียวตอนที่มันโดนกระทบกันนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ทำให้ดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาจะติดแค่เฉพาะตอนที่มันกระทบกันนะคะ แล้วไฟก็จะดับ ทีนี้เวลาเนี่ยเราก็นับในใจเอา หรือว่าเราก็กะประมาณเอานะคะ ประมาณ สี่ห้า วินะ โดย โดยทั่วไปนะคะ นอกเสียจากว่าพลาสติกเนี่ยมันจะแบบ หนามากๆนะ แบบไอ้พลาสติกเนี้ยหนามากๆ โดยส่วนตัวนะคะ ถ้านอกจากที่เราแพ็คขนมนะ มันก็มีประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะ อย่างสมมุติว่าเรากินขนมใช่ไหมคะ ปกติเรากินเสร็จเราก็จะจะมัดยางไว้ หรือว่าอ่า มีตัวหนีบถุงขนมที่เรากินไม่หมดใช่ไหมคะ เราอาจจะใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย พิมพ์มาใช้เจ้าตัวนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะแกะ ของใช้ไม่หมดนะคะ พวก ขนมที่กินไม่หมด หรือว่าแม้แต่ ถุงเมล็ดผักนะคะ ที่พิมพ์ปลูกผักไปเมื่อคลิปก่อนๆนะ ที่ถ้าใครได้ดูนะคะ มันจะเป็นถุงพลาสติกหนาๆเลยนะคะ ถุงของเมล็ดผักเนี่ย พิมพ์ก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ซีลปิดเพราะว่ามันก็ป้องกันความชื้นต่างๆนะคะ เก็บเมล็ดผักไว้ปลูกครั้งหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้เครื่องซีลอันเนี้ย มันก็คือจะแบบปิดแน่นสนิทเลย ดีกว่าเรารัดยางอีกนะคะ ค่ะ ก็ หวังว่ามันจะเป็นแนวทางหรือว่าไอเดียนะคะ ให้ใครได้เอาไปลองใช้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คขนมถาดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแพ็คคุกกี้แยกชิ้นก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรใดๆก็ได้ที่แบบว่าเราอยากจะซีลมันก่อน พอเราซีลแล้วเราก็ปิด กล่องแบบนี้นะคะ มันก็จะแบบดูแน่นหนาขึ้น แล้วก็ขนมก็ไม่ขยับด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ยังสามารถกันมดกันแมลงกันความชื้นต่างๆในระหว่างขนส่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแบบ มันดูสะอาดดูดีนะคะ ในการที่เราจะทำขนมขายเนาะ ทีนี้มันมีอีกทริคนึงนะคะ ที่อยากบอกนะ ถ้าใครใช้เจ้าตัวนี้ไปนานๆแล้วเนี่ย อีกหนึ่งทริคที่พิมจะบอกนะคะ ก็คือเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เขาใช้เป็น แผ่นลวดนะคะที่ที่ให้ความร้อนในการซีลนะคะเนี่ยมันก็จะมีเส้นลวดตรงนี้ค่ะเวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะมีอะไหล่มาให้เราเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะคะเส้นลวดตรงนี้ นะคะเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ตัวแผ่นตรงนี้ค่ะที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีอะไหล่ให้เราด้วยทีนี้ ถ้าใครใช้ไปนานๆนะคะเนี่ยอย่างของพิมพ์เนี่ยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะมันก็จะมีคราบเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะมันโดนความร้อนที่ที่เส้นลวดตรงเนี้ยนะคะแกนลวดเนี่ย ไอ้เจ้าตัวแผ่นเนี้ยมันก็จะเริ่มไหม้ คล้ายๆว่าเริ่มเริ่มมีสีขึ้นมานะคะทีนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะพิมพ์มีทริคแนะนำก็คือเราไม่ต้องไปหาซื้อแพงๆเลยนะเราสามารถใช้กระดาษ รองอบนะคะที่เป็นเทฟลอนนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักและไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะก็ให้ย้อนไปดูคลิปนะพิมพ์พิมพ์มีคลิปเลือกซื้อกระดาษรองอบอยู่นะคะเราใช้กระดาษรองอบแบบนี้ค่ะมาแทนเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะนี่นะคะนี่นะคะเราจะเห็นว่ามันเหมือนกันเลยนะคะใกล้เคียงกันแหละก็ไม่เชิงเหมือนอันนี้มันจะแบบว่าเป็นกระดาษรองอบแบบเทฟลอนนะคะนี่คือใช้แทนกันได้เลยนะคะก็สามารถเอามาเปลี่ยนใช้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์อีกเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่มองหาเครื่องซีลหรือว่าใครที่ทำขนมขายออนไลน์ส่งไปรษณีย์นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียให้ลองไปปรับใช้ได้เนาะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวพิมพ์ต้องแอบบอกก่อนว่าเวลาที่พิมพ์ทำคลิปอะไรขึ้นมาเนี่ยชอบมีคนทักมาขอซื้อพิมพ์นะคะเมื่อวันก่อนนะมีคนทักมาขอซื้อเบกกิ้งโซดาค่ะบอกว่าซื้อเบกกิ้งโซดาหนึ่งถุงนะคะ <laughs> ทักมาในเพจขนมของพิมพ์นะพิมพ์บอกก่อนว่าพิมพ์ไม่ได้ขายนะคะพิมพ์สอนทำขนมออนไลน์อย่างเดียว แล้วก็มีอุปกรณ์ขายเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับให้นักเรียนในคลาสนะแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยพิมพ์ไม่มีขายนะคะถ้าใครสนใจเครื่องซีลแบบนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์ทิ้ง ลิงก์ร้านที่ซื้อให้ละกันนะคะใต้คลิปนะคะก็ลองไปซื้อมาดูเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าใครนะมีวิธีดีๆอยากแนะนำนะอยากแนะนำพิมพ์หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะถ้ามีวิธีดีๆเกี่ยวกับการแพ็คขนมขายหรือว่าการซีลขนมต่างๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์แนะนำไว้ใต้คลิปนี้นะคะแบ่งปันกันเนาะหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยนะอยากจะถามพิมพ์นะคะหรือว่าอาจจะมีเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เข้ามาแล้วก็ รู้หรือว่าอยากจะบอกเนี่ยเขาก็จะได้มาตอบคำถามนะคะหรือว่าถ้าถามแล้วพิมพ์ไม่รู้เดี๋ยวพิมพ์จะหาคำตอบให้ละกันเนาะก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพิมพ์ด้วยนะคะว่าเราจะมาพูดถึงอ่ะเคล็ดลับเบเกอรี่อะไรกันหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆอะไรกันอีกนะคะฝากติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
หากเพื่อนๆชอบขนมน่ารักน่ารักแล้วล่ะก็ฝากติดตามเพจ Bakery Homemade by LittleGirl ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube LittleGirl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ